มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนลูฟี่ทาโร่เวล100นะครับทุกคนเราก็จะมาดูกันว่าลูฟี่ทาโร่มันจะบ้าคลั่งเพียงไหนนะครับทุกคนเราไปเจอกันเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีชาวเกม One Piece Bounty Rush กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับทุกคน Ironhigh Channel กันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวลูฟี่ทาโร่นะครับวาโนคุริไอ้วาโนคุนี้นะครับทุกคนเวล100นะครับทุกคนเพิ่งเวล100เองนะครับทุกคนต้นคลิปก็เห็นไปแล้วนะครับเพิ่งอัพได้ลูฟี่ทาโร่นะครับคลิปตอนนี้กี่ปีแล้วว่าประมาณ2เดือนประมาณ2เดือนหรือ3เดือนประมาณนั้นนะครับทุกคนผมเล่นลูฟี่ทาโร่ประมาณเวล60หรือ80เองนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นลูฟี่ทาโร่เวล100นะครับทุกคน boost 1นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ความสามารถของลูฟี่ทาโร่กันก่อนดีกว่านะครับทุกคนถ้าคนที่ยังไม่ได้ดูลูฟี่ทาโร่คลิปเก่าๆของผมก็ไปดูกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของลูฟี่ทาโร่ก่อนดีกว่านะครับทุกคนเหรียญของผมใช้เป็นเหรียญแทนของลูฟี่รอนะครับทุกคนผมใช้เป็นเหรียญ3ฟี่นะครับทุกคนเวล100แล้วนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาอ่าน skill 1กันดีกว่านะครับทุกคนลูฟี่ทาโร่นะครับวาโนคูนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ที่1นะครับทุกคน skill นี้จะแบบเหมือนเป็นหมัดซูโม่นะครับเป็นหมัดปล่อยเป่ายางแล้วปล่อย อะไรปล่อยหมัดไปข้างหน้านะครับทุกคนพุ่งไปหาศัตรูนะครับ damage นี้ก็แรงเอาเรื่องนะครับแบบจะลูฟี่ทาโร่จะไปนั่นด้วยนะครับทุกคนแบบเซตัวเป็นนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ที่1นะครับทุกคนฝ่ามือคนยักษ์ยางยืดซูโม่นะครับทุกคน skill พลังโจมตีนะครับทุกคน566นะครับทุกคนผลซัดปิวนะครับลดพลังป้องกันนะครับทุกคน 10% นะครับระยะเวลาของผล 20 วินาทีนะครับทุกคน cooldown 20 วินะครับทุกคนรีไวมากเลยนะครับ skill นี้รีวิว รีไวมากนะครับแค่ 20 วิเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ที่2ดีกว่านะครับทุกคน skill นี้จะเป็นลูฟี่ทาโร่นะครับ โมโหมากเลยครับที่ นั่นนะครับค่าไอ้นั่นนะตอนที่ไคโดปล่อยพลังไปนะครับ skill นี้นะครับทุกคนจะเป็นกระโดดขึ้นฟ้าแล้วลงมาอย่างความเร็วนะครับทุกคนเป็น damage ที่เจาะเกราะแล้ว damage โคตรแรงครับประมาณหมื่นกว่าหรือ20,000นะครับทุกคน damage แรงมากเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ที่2นะครับทุกคนปืนช้างยางยืดนะครับทุกคน skill พลังโจมตีนะครับ555นะครับไม่สนพลังป้องกันครับแบบเจาะเกราะเลยนะครับแล้วก็ลด cooldown 48 วินาทีเลยนะครับ skill นี้ก็รีนาใช้ได้นะครับทุกคนถ้าไปเจอพวก ตัวแบบก๊อตอุซบหนวดดำแล้วก็ไคโดนี่นะครับทุกคนถ้าเราตีเข้าแล้วเลือดแบบหายหมดเลยใช่ไหมครับเขาก็ยังมีเลือดชีวิตที่2ป้องกันไว้นะครับแค่ลูฟี่รอนะครับแล้วก็ฟามังก้าบุกถลุงมิงาชิมะที่ชนะพวกแบบมีคนใช้ชีวิต2เลือดได้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของ ลูฟี่ทาโร่นะครับทุกคนทำความ ขอใหม่นะครับทุกคนทำให้สถานะติดไฟไร้ผลนะครับทุกคนแล้วก็ทำสถานะ เป็นหินไร้ผลนะครับทุกคนสร้างความเสียหายนะครับทุกคนให้ Defender นะครับทุกคนขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น 50% เมื่ออยู่ในเขตสมบัตินะครับย่นเวลา cooldown skill 2 50% เมื่อซัดปิวนะครับศัตรูอยู่ในขอบเขตทีมศัตรูนะครับทุกคนหายมึนงงนะครับเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80% นะครับแม้จะโดน KO นะแต่ยังอดทนนะครับได้ HP นะครับเหลือ 1 ไม่มีผล HP เหลือ 1 นะครับเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50% นะครับทุกคน skill นี้ก็อ่านเรียบร้อยนะครับความสามารถของลูฟี่ทาโร่นะครับทุกคนนี่หมดแล้วนะครับทุกคนงั้นเราไปเจอกันในเกมแรกดีกว่าครับลูฟี่ทาโร่เวล100นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ 20 ไลค์เหมือนเดิมนะครับทุกคนไปเราไปเจอกันในเกมแรกกันเลยนะครับทุกคนลูฟี่ทาโร่ อยู่ในด่านของ Water Seven นะครับทุกคน จังหวะนี้นะครับฝั่งเรามีโรเจอร์กัปตันคิดแล้วก็แฟรงกี้นะบุกไหวอยู่นะอุ้ยมีคอสอุซบด้วยโอเคได้อยู่นะฝั่งนู้นโอ้โหผมว่าน่าจะไหวว่ะครับทุกคนแต่ผมว่าน่าจะไม่ไหวจินเบลครับทุกคนมันเป็นตัวที่แบบ skill เขาจะเป็นตัวแบบคนที่เป็นกินผลนะครับ damage เขาจะแรงมากเลยนะครับทุกคนค่าพลังของเรานะครับทุกคน 170,000นะครับทุกคนโอเคโอ้เวล100กันหมดเลยครับทุกคนแล้วค่าพลังของศัตรูนะครับทุกคน 150,000นะครับทุกคนโอเคได้อยู่แต่เขาไม่มี boost ก็ยังไหวอยู่นะครับทุกคน ไม่มี boost 3นั่นแหละนะครับทุกคนผมมีแค่ boost 3แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน อันไม่มีใครดึงธงเลยจ้ะโอเค โอเคครับทุกคนเป็นลูฟี่โอเคงั้นผมขอขึ้นไปกลางเลยละกันธงซี ธงซีไม่มีใครมาว่ะจังหวะนี้ผมน่าจะได้อยู่อุ๊ย ผมขอถอยก่อนดีกว่าผมกลัวนั่นไงโอ้โหเคาน์เตอร์ไปเรียบร้อยนะครับแชงคูด โอ้ดึงธงฟรีเลยว่ะผมยังไม่กล้าเข้าไปครับทุกคน ผมต้องหาจังหวะก่อน โอเค เอาเลย โอ้โห damage โคตรแรงครับทุกคน 16,000จินเบ โอเคโอ้โห damage โคตรแรงครับทุกคนเวล100โอ้แตกต่างกับโอ้โหตอนที่ผมทำคลิปแรกมากเลยครับลูฟี่ดาโร่งั้นผมขออนุญาตกลับไปโอ้โหมีตัวดึง มีตัวกลับทั้ง3ตัวงั้นเราก็ต้องดูธงให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน การอ่านเกมเราต้องดีที่สุดมีผมไม่มีว่ะผมคิดว่าจะมีตัวมาหาเรา โอ้โห โดนอะไรอ่ะโอ้โหโดนกราฟนะครับทุกคนโดนปลูกกราฟเอา ปากี้อุ้ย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 ว้าสลบไม่ได้เอ้ยหลบไม่ได้สลบเฉยเลยเราอุ้ยโห โคตรแรงครับทุกคน มาสิ โอเคครับทุกคนเกมนี้ก็น่าจะ easy หรือ GG เลยนะครับทุกคนแบบสบายเกินนะครับทุกคนเกมนี้ใครได้ MVP โอ้โหเป็นโรเจอร์ MVP นะครับเกมแรกก็ขอดูนะจบไวกันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวงั้นเราไปเจอกันในเกมถัดไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนขอให้20 ไลค์นะครับทุกคนไปเราไปเจอกันเลย แล้วนะครับทุกคนเราอยู่ใน step ของอาราเอ้ยไม่ใช่นะครับวอเตอร์เซเว่นนะครับทุกคนโหจะอาราบาต้าอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้ฝั่งนู้นมีโรเจอร์กับคิดโอ้ยฝั่งนู้นไหมเนี่ยผมน่าจะโดนโอ้เฮ้ยแต่ฝั่งเราก็มีโรเจอร์กับคิดนะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีโรเจอร์อีกแล้วโรเจอร์2ตัวแล้วก็ฟามังก้าครับทุกคนจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของเรากันดีกว่านะครับทุกคนค่าพลังเราครับ140,000นะครับโอ้ย70,000นะครับ โอ้ฝั่งเรามีเวล103ตัวแล้วนะครับแล้วค่าพลังของศัตรูนะครับทุกคน160,000นะครับทุกคน โอเคได้อยู่ได้อยู่ จังหวะนี้ ลูฟี่ทาโร่นะครับถ้าเป็นผมนะเป็น damage ที่แรงมากเลยนะสำหรับผมนะครับทุกคน แต่ถ้าเจอพวกตัวแบบ damage แรงกว่านี้ก็น่าจะตายนะครับทุกคนงั้นผมขอดึงธงเลยละกันโอเคมีคนดึงธงสีครับทุกคน โอ้ยผมรู้สึกแบบหน่วงๆว่ะโทรศัพท์ผมว่าไหมแหลกๆอะว่าไหมผมอะทุกครั้งผมจะเล่นลื่นๆอยู่นะครับมันแบบ เหมือนโทรศัพท์มันหน่วงๆเลยนะครับทุกคนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ โป้งโอเคสวยครับเดี๋ยวผมรอให้แบบตัวรู้มาก่อนเดี๋ยวผมก็เอาเลยแล้วกัน โอ้โหดู damage ครับทุกคนแบบ ขึ้นมาเต็มครับทุกคน <laughs> มี damage ของโรเจอร์มาด้วยนะครับงั้นอุ้ย ผมขอถอยก่อน มาดิลูฟี่บุกถล่มเหรอบุกถล่มเป็นงาชิมะเหรอเจอลูฟี่ทาโร่ไหมล่ะ โอเคผมได้นะครับมันตีปกตินะครับมัน โรเจอร์มาว่ะ เฮ้ยผมขอไปดูฐานก่อน ตัวอะไรนั่นอ่ะโอ้เป็นฟาร์มังก้าครับมัน วุบ อุ้ยโอ้ย โอ้โหผมตาย โอ้โห damage โคตรแรงดูเขาตีดิโอ้โหแรงจัดครับทุกคนตีทั้ง damage หมื่นเลยโอ้โห โรเจอร์ดึงธงไปผมไปได้เลยว่ะผมขออนุญาตดึงธงกันก่อนนะครับทุกคนเพื่อจะชนะนะครับ โอเคเราได้มีโอกาสชนะอยู่นะโอ้แต่มีคนกลับโหเพิ่งเกิดมาดึงฐานทันได้เลย ธงอีน่าจะเดินหนึ่งเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเคโรเจอร์น่าจะตายนะครับทุกคน สวยครับผม จังหวะนี้ผมขออนุญาตดึงธงก่อนนะครับ เรียบร้อยเป็นธงเราไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราขึ้นบนเลยดีกว่า โอ้ดูผมรู้สึกแหลกๆว่ะ ว่าไหมครับทุกคนแหลกมากผมบอกเลย ขอโทษคนดูด้วยนะครับถ้าแหลกๆหน่วง มาซี่มาซี่อุ้ยกอสวยมาก ผมอุ้ยโอ้โห damage แรงๆครับ เลือดหนึ่งนึงอ่ะลูฟี่ไอ้นั่นอ่ะโหรอบนี้มีเดอะลูฟี่หลายร่างเลยว่ะครับทุกคน อุ้ย แหมอย่ามาจ้า ลูกกันตุกาอุ้ย ขอโทษครับลูฟี่ขอโทษครับ อุ้ยโอเคยังได้ตีว่ะ เฮ้ยกดรัวเกินกดเรือเกิน ผมขอถอยก่อนนะครับ โอเคมา7,000นะครับทุกคนสายโล่ด้วยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย เอ้ยบาบูจิเหรอ อุ้ยดูโคเคนไหม ตีธรรมดา <laughs> โอ้โหล้มทำไมวะเนี่ยโหโคตรแหลกครับทุกคนรู้สึกโทรศัพท์ผมแหลกมากเลย โอเคนะครับทุกคนเกมที่2ก็ชนะ 5-0 อีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหโคตรโหดครับทุกคนทีมเรานะครับทุกคนนั้นเราไปเจอกันในเกมสุดท้ายช่วยกันกดไลค์ให้ผมสัก20ไลค์นะครับทุกคนล่ะไปเจอกันในเกมสุดท้ายกันเลยนะ ก็มาแล้วนะครับทุกคนเราอยู่ในเกาะของเกาะดำนะครับทุกคนในด่านนะครับ โอเคฝั่งเรามีโรเจอร์นะครับทุกคนน่าจะไหวนะครับทุกคนแล้วก็มีจินเบย์แล้วก็ลูฟี่ทาโร่นะเหมือนเรามีทีมบอท2คนนะครับเป็นลูฟี่ทาโร่แล้วก็เป็นจินเบย์นะครับฝั่งนู้นก็มีโรเจอร์เหมือนกันแล้วก็เป็นโซโลไตโลคโนดครับทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์ผม20ไลค์นะครับทุกคนผมขอไม่เยอะมากนะครับทุกคนโหลูฟี่ทาโร่เวล100โคตรแรงนะครับทุกคน แบบมันเจาะเกาะ damage แรงมากนะครับทุกคน โอเค ได้อยู่ฝั่งเราเป็นลูฟี่ไอ้นั่นนะครับทุกคนบุกถล่มอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรโหดนะครับทุกคนเป็นเวล100นะครับทุกคน มันเป็นตัวที่สำหรับผมโคตรเท่นะลูฟี่ไอ้นั่นนะบุกถล่มอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะมันเท่ตรงชุดนะครับทุกคนแม่งออกแบบโคตรสวยเชื่อผมปะว่าผมไหมว่าเหมือนผมไหมครับทุกคน งั้นผมก็รีบขึ้นไปธงซีเลยแล้วกันนะครับทุกคน ไม่สนอะไรทั้งนั้นเฮ้ยผมโดนคิดแน่เลย เฮ้ยน่าจะทันอยู่โอเคอุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนโรเจอร์เอ้ยโดนเป็น แชง โอ้โหไม่โดนครับทุกคนอุ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ ผมไม่กล้าเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ผมไม่กล้าขึ้นไปครับทุกคน เล่นน้อยอะเมื่อกี้ไม่น่า skill ว่าวเลยอะ วิสวยอยู่ครับ โอ้โหโรเจอร์หลบได้อุ้ยอุ้ยชาร์จชาร์จชาร์จเหรอจ๊ะว้าเนื้อ อุ้ยโอเคคิดว่าจะโดนผมครับทุกคน งั้นผมขออนุญาตรอ skill กันก่อนดีกว่า เหมือนโทรศัพท์ผมกระตุกกระตุกหน่วงๆว่ะว่าไหม ว่าไหมครับคุณนุ้นถ้าว่าก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ต้องไปล้างเครื่องแล้วโอเคน่าจะได้ตัวนึงครับอ้าวไม่ได้แชงเฉย โอ้โหโคตรแรงครับหัวแตกกูบอกเลยแชงคูดอะ <laughs> แชงคูดหัวแตกกูบอกเลย <laughs> ถ้าผมพูดคำหยาบก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนมันเท่จริงอะเนาะว่าไหม แบบ skill เขาแบบเกมนี้มันแบบออกแบบดีมากนะแต่เซิร์ฟมันก็ไม่ค่อยดีนะสำหรับผมอะ โอเค งั้นลงมาตายแน่นอนครับลูฟี่ ขึ้นบนก่อนแล้วกันให้ลูฟี่จัดการงั้น น่าจะทันอยู่โอ้โห damage ครับทุกคนติด boost ไปเรียบร้อย damage 33,000ครับทุกคนโคตรแรง งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยล่างกันก่อนดีกว่าโอเคล่างน่าจะกันได้ครับ งั้นต้องเป็นลูฟี่ทาโร่เอ้ยลูฟี่บุกถนนมิยาชิมาต้องไปยืนธงสีแล้วยืนกันหน่อยนะค่อยไปบวกก็ได้โอเคสวยครับ เพื่อเราเล่นเป็นครับจังหวะนี้ 170,000ครับทุกคนโคตรแรงอุ้ยโดนโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่ากด skill ไปเลยนะครับโอ้เจอบาร์กี้อีกแล้วครับทุกคน โอ้อุ้ยดูโคเคนดูโคเคนโอ้โหโดนไปครับ damage 16,000นะครับ16,000หรือ13,000ประมาณนั้นครับ บาร์กี้7เทพโจรสลัดแรงมากเลยนะสำหรับผมอะ มันแบบมัน skill มันยังโกงครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบตีบอสง่ายดายนะครับทุกคนอุ้ย อุ้ยโอ้โหยังรอดว่ะคิดว่าจะตายแล้ว งั้นผมขอถอยก่อนดีกว่าไม่มี skill มันสู้ไม่ไหวว่ะ ถ้ามี skill มันจะสู้ไหวแน่นอนครับทุกคน อุ้ยสวยมากครับ โอเค บาร์กี้อยู่ล่าง บาร์กี้ดึงธงครับเอ้าจินเบย์จัดการเรียบร้อยงั้นเราไปลงล่างครับโอ้เนื้อ
Nope.
โอ้โหลายาไม่ถึงนะครับทุกคน อุ้ยระวังโดนแชนป่าดนะครับ อุ้ยเกมนี้น่าจะชนะว่ะผมว่าชนะแน่นอน มาตัวอะไรจะขึ้นมา
Nope.
แหมหลบได้สิถอยแล้วจ้า ปุ๊บโอเคนะครับทุกคนเกมที่3ก็เกมสุดท้ายเราก็ชนะอีกแล้วนะครับชนะเป็น 4-1 นะครับทุกคนถ้าคลิปนี้มันแบบแหลกๆหน่วงๆก็ขอกราบขอโทษคนดูจริงๆเลยนะครับทุกคนก็โอเคนะครับทุกคนผมก็ขออนุญาตรีวิว ลูฟี่ทาโร่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนวันนกคูนี้นะครับทุกคนก็เท่านี้นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ